ข้อกำหนดที่ แปดจุดหนึ่ง การวางแผนและการควบคุมการปฏิบัติงานค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาบอกกับเราว่า ก่อนที่เราอ่ะจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ให้ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนที่ดีค่ะ แล้วก็ควบคุมให้แผนนั้นเป็นจริงค่ะ เพื่อนๆลองนึกถึง สมมุติว่าเราเปิดร้านอาหารใช่ไหมคะ ถ้าเราอ่ะไม่มีการวางแผนนะคะ ว่าเราอ่ะจะทำเมนูอะไรค่ะ ใช้วัตถุดิบอะไรนะคะ ใครเป็นคนทำค่ะ และต้องใส่เครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบตัวไหนก่อนและหลังนะคะ ผลที่ได้ออกมาค่ะ มันก็อาจจะไม่อร่อย แล้วก็ไม่ถูกใจลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลเช่นเคยนะคะ กับช่อง Patonggo Family รู้ระบบ ไอ โซ ง่ายๆ สไตล์สาวโรงงาน บายเปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่วงของการตีความข้อกำหนดค่ะ ข้อกำหนดที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ การวางแผนและการควบคุมการปฏิบัติงานค่ะ เปิ้ลพูดง่ายๆอย่างนี้นะคะ ข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาก็บอกกับเราว่าก่อนที่เราอ่ะจะเริ่มต้นผลิตนะคะ หรือว่าให้บริการนะคะ เราอ่ะจะต้องมีการวางแผนการปฏิบัติงานนะคะ อย่างเป็นระบบค่ะ โดยเราอ่ะจะต้อง เอาใหม่ค่ะ เปิ้ลลืม <laughs> ข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาต้องการที่จะให้องค์กรหรือว่าบริษัทนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นผลิตหรือว่าให้บริการนะคะ จะต้องเริ่มต้นที่การวางแผนให้ดีก่อนค่ะ การวางแผนการปฏิบัติงานให้ชัดเจนและเป็นระบบนะคะ จะต้องคำนึงถึงสโคปการขอรับรองสินค้าและงานบริการตามข้อกำหนดที่ สี่จุดสี่ ค่ะ แล้วในการวางแผนนะคะ จะต้องนำมาประยุกต์ใช้ตามข้อกำหนดที่ หก ค่ะ ซึ่งมีอยู่ สาม ข้อย่อยนะคะ ข้อย่อยแรกค่ะ ก็คือ หกจุดหนึ่ง การประเมินความเสี่ยงและโอกาสค่ะ ข้อย่อยที่สองนะคะ หกจุดสอง วัตถุประสงค์คุณภาพหรือว่า เค พี ไอ องค์กรค่ะ ข้อย่อยที่สามนะคะ หกจุดสาม ค่ะ การควบคุมการเปลี่ยนแปลงหรือการวางแผนการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งเวลาที่เราวางแผนตามข้อกำหนดที่ แปดจุดหนึ่ง เนี่ย เราจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ตามแผนปฏิบัติงาน ในข้อ หก ที่เปิ้ลได้แจ้งไปคือ สาม ข้อย่อยเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วในการวางแผนตามข้อกำหนดนี้ค่ะ เขาให้เราอะคิด ห้า ข้อหลักๆดังนี้ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาให้เราอะพิจารณาข้อกำหนดของสินค้าและงานบริการค่ะ โดยก่อนที่เราจะวางแผนหรือว่าก่อนที่เราจะทำงานนะคะ เราจะต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรค่ะ เช่น ต้องการสินค้าคุณภาพแค่ไหนนะคะ ต้องส่งภายในกี่วันค่ะ มีมาตรฐานอะไรพิเศษหรือเปล่าค่ะ โดยเราอาจจะดูข้อมูลจากใบ พี โอ ของลูกค้านะคะ หรือข้อกำหนดของลูกค้าค่ะ สอง ค่ะ ตั้งเกณฑ์สำหรับขบวนการค่ะ และเกณฑ์การยอมรับผลค่ะ ต้องกำหนดให้ชัดค่ะ ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าถูกต้องนะคะ แล้วสินค้าที่ได้ออกมาอย่างไรถึงจะเรียกว่าผ่านค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างเกณฑ์สำหรับขบวนการนะคะ อย่างเช่นถ้าเราผลิตน้ำดื่มอะค่ะ ขั้นตอนการกรองก็อาจจะตั้งอยู่ที่ แปดสิบ องศานะคะ ถ้าเราทำเอกสารส่งให้ลูกค้าค่ะ ต้องส่งเอกสารให้ลูกค้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างของงานสินค้าและงานบริการนะคะ เช่น ขวดน้ำต้องใสไม่มีฟองอากาศค่ะ รายงานต้องไม่มีคำผิดนะคะ สาม ค่ะ ต้องเตรียมทรัพยากรให้พร้อมนะคะ เช่น พนักงานต้องได้รับการฝึกอบรมค่ะ เครื่องมือเครื่องจักรต้องพร้อมใช้งานนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ต้องได้รับมาตรฐานค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำขนมเค้กค่ะ แต่ว่าเตาอบเสียนะคะ แล้วพนักงานที่รู้สูตรก็ไม่อยู่ค่ะ แบบนี้เราทำไม่ได้ แล้วก็ผลิตไม่ทันแน่นอนค่ะ สี่ ค่ะ ควบคุมกระบวนการให้เป็นไปตามแผนนะคะ เราจะต้องมีระบบของการตรวจสอบค่ะ ว่าขบวนการน่ะเป็นไปตามแผนที่เราได้ตั้งเกณฑ์เอาไว้ค่ะ เช่น มีการตรวจสอบคุณภาพในระหว่างการผลิตค่ะ หรือหัวหน้างานนะคะ ตรวจสอบสินค้าในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมคะ เวลาที่เขาทอดเฟรนช์ฟรายอะค่ะ เขาอาจจะตั้งเวลาเอาไว้ว่า สาม นาทีค่ะ ถ้านานเกินไปนะคะ เฟรนช์ฟรายมันก็อาจจะไหม้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ถึง สาม นาทีอะค่ะ เฟรนช์ฟรายมันก็จะไม่กรอบค่ะ ห้า ค่ะ จัดทำและจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ เขาต้องการให้เราอะเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าเราอะได้ปฏิบัติตามแผนจริงค่ะ แล้วแผนที่เราปฏิบัติอะค่ะ ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ต่อมานะคะ การควบคุมการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงแผนนะคะ เช่นลูกค้าขอเพิ่มจำนวนการผลิตค่ะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบนะคะ เราก็ต้องประเมินผลกระทบค่ะ ว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็วางแผนการผลิตใหม่ค่ะ แล้วก็แจ้งทีมงานที่เกี่ยวข้องรับทราบนะคะ เปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าลูกค้าค่ะ เขาต้องการจะเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์จากพลาสติกเป็นกระดาษค่ะ เราก็ต้องมาดูขบวนการผลิตของเรานะคะ ว่ารองรับไหมค่ะ แล้วมีผลต่อต้นทุนหรือเปล่า มีความเสี่ยงอะไรบ้างค่ะ ก็อย่างที่เปิ้ลได้เกริ่นไปนะคะ ว่าก่อนที่เราอะจะวางแผนตามข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ แปดจุดหนึ่ง อะ เขาให้เราอะนำมาประยุกต์เข้ากับการวางแผนของข้อ หก ค่ะ โดยเปิ้ลจะยกตัวอย่างตามข้อ หกจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ ก็คือการประเมินความเสี่ยงแล้วก็โอกาสค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเรามีความเสี่ยงว่าวัตถุดิบอะค่ะ มาล่าช้า เราก็ต้องมีการวางแผนสั่งวัตถุดิบก่อนล่วงหน้าค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นข้อ หกจุดสอง นะคะ แผนที่เราวางไว้อะค่ะ มันก็จะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์คุณภาพ หรือว่า เค พี ไอ ขององค์กรด้วยค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น เค พี ไอ ขององค์กรเราอะค่ะ เซตเอาไว้ว่าลดของเสียไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ในแผนการผลิตของเราอะค่ะ ก็ต้องไปดูว่าจุดไหนที่มันมีโอกาสที่จะเกิดของเสียค่ะ เราก็จะต้องไปควบคุมเพื่อให้เพื่อไม่ให้มันเกิดของเสียนะคะ เช่น มีการตรวจสอบก่อนส่งสินค้าค่ะ หรือให้พนักงานนะคะ ปฏิบัติตาม work in อย่างเคร่งครัดค่ะ เพราะว่าถ้าแผนงานไม่มีเป้านะคะ มันก็เหมือนกับการไม่มีเข็มทิศค่ะ ข้อ หก ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นข้อ หกจุดสาม ค่ะ การวางแผนการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอะในแผนงานของเราอะค่ะ จะต้องมีการเปลี่ยนสูตรการผลิตใหม่ค่ะ เปลี่ยนวัตถุดิบใหม่นะคะ หรือว่าเปลี่ยนการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่อะค่ะ เราก็จะต้องมีแผนการรองรับตัวนี้ด้วยค่ะ เช่น เราอาจจะมีการอบรมพนักงานนะคะ มีการทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ หรือว่ามีการบันทึกผลการตรวจสอบผลกระทบต่างๆนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ข้อกำหนดที่ แปดจุดหนึ่ง จะสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีการควบคุมขบวนการที่เรามีการจ้างภายนอกนะคะ หรือว่า outsource หรือ ซัพพลายเออร์ ภายนอกค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างขบวนการที่เราจ้างภายนอกนะคะ อย่างเช่น เราจ้างผลิตบางส่วนค่ะ เราจ้างขนส่งค่ะ หรือเราส่งไปสอบเทียบหรือ calibrate เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือกระบวนการที่เราจ้างภายนอกนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีการควบคุมค่ะ ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามสเปค แล้วก็ตามมาตรฐานที่เรากำหนดค่ะ แล้วก็ต้องมีวิธีการตรวจรับที่ชัดเจนนะคะ ต้องมีวิธีการประเมินเขาด้วยนะคะ ว่าประสิทธิภาพของเขาในด้านของคุณภาพและงานบริการของเขาเป็นไปตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไหมด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของเอกสารนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดข้อนี้นะคะ เปิ้ลขอแนะนำว่าควรจะมีทั้งหมด ประมาณ เจ็ด รายการค่ะ อันนี้ที่เปิ้ลแนะนำไว้นะคะ อาจจะมีมากหรือน้อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่กระบวนการทำงานขององค์กรนะคะ หนึ่ง ค่ะ แผนกระบวนการหรือแผนการผลิตหรือ flowchart การทำงานนะคะ สอง ค่ะ procedure ขั้นตอนการดำเนินงานหรือ work in วิธีการปฏิบัติงานค่ะ สาม ค่ะ checklist บันทึกการตรวจสอบคุณภาพนะคะ ตามขั้นตอนต่างๆค่ะ สี่ ค่ะ แผนการควบคุมประเมินความเสี่ยงนะคะ แล้วก็บันทึกการประเมินความเสี่ยงค่ะ อันนี้เปิ้ลอ้างอิงตามข้อกำหนดที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ ห้า ค่ะ แผนวัตถุประสงค์คุณภาพ หรือว่า เค พี ไอ ขององค์กรนะคะ อ้างอิงตามข้อกำหนดที่ หกจุดสอง ค่ะ หก ค่ะ บันทึกของการควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ้างอิงตามข้อกำหนดที่ หกจุดสาม ค่ะ เจ็ด ค่ะ บัญชีรายชื่อและการประเมินผลผู้รับจ้างภายนอกนะคะ เช่น Approve Vendor List หรือว่า Supplier Vendor List ค่ะ สรุปนะคะ เปิ้ลขอสรุปอย่างนี้นะคะ ข้อกำหนดที่ แปดจุดหนึ่ง ค่ะ คือการวางแผนและการควบคุมการปฏิบัติงานในขบวนการทั้งหมดค่ะ จนถึงการส่งมอบนะคะ เพื่อให้แผนนั้นเป็นจริงค่ะ องค์กรจะต้องมีการทำทั้งหมด หก ข้อหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องมีแผนค่ะ สอง ต้องมีการตั้งเกณฑ์ให้ชัดเจนค่ะ สาม ต้องเตรียมทรัพยากรให้พร้อมค่ะ สี่ ต้องควบคุมให้เป็นระบบค่ะ ห้า ต้องมีแผนรองรับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ หก ค่ะ จะต้องควบคุมให้ได้ทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะ หก ข้อเหล่านี้นะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าและงานบริการของเราอะค่ะ มีคุณภาพนะคะ และก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ แล้วก็ในการวางแผนตามข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าเราจะต้องมองให้ครบด้วยค่ะ ก็คือจะต้องมองว่าเราอะขอการรับรองสโคปไหนนะคะ ของสินค้าและงานบริการของเราตามข้อกำหนดที่ สี่จุดสี่ ค่ะ แล้วเราก็จะต้องมองในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสค่ะ ก็คือผลกระทบนะคะ ตามข้อกำหนดที่ หกจุดหนึ่ง ค่ะ แล้วก็แผนตัวนี้ค่ะ มันก็จะต้องสอดคล้องตามวัตถุประสงค์คุณภาพ หรือว่า เค พี ไอ ขององค์กรตามข้อกำหนดที่ หกจุดสอง ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ แผนตัวนี้ค่ะ ก็ต้องมีแผนงานรองรับนะคะ ตามข้อกำหนดที่ หกจุดสาม ค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะขาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับข้อกำหนดข้อนี้นะคะ จะต้องควบคุมการจ้างงานภายนอกด้วยนะคะ คือตามข้อกำหนดที่ แปดจุดสี่ ค่ะ ถ้าเราทำครบทุกมุมแล้วนะคะ ก็จะทำให้งานของเราลื่นไหลค่ะ มีคุณภาพดีนะคะ และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ เปิ้ลหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และทำให้เพื่อนๆเข้าใจในระบบ ไอ เอส โอ มากขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เปิ้ลจะเข้าไปอ่านและตอบทุกคำถามเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ในข้อกำหนดถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้เปิ้ลขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย